คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาลุ้นต่อครับกับอาจารย์กิจเลขยังคงเดินดีต่อเนื่องสถิติย้อนหลังเข้ามาแล้วสามงวด ยังไม่เคยหลุดงวดล่าสุดเข้าเลขเด่นเลขแปดและเลขชุดสองตัวแปด สามเข้าตัวกลับงวดล่าสุดสองตัวล่างออกสาม แปดเข้าสองตัวล่างเต็มๆมาลุ้นกันต่อในงวดที่หนึ่งธันวาคมเลขที่อาจารย์กิติให้มาได้แก่เลขเด่นคือเลขเจ็ดเลขสามเลขศูนย์และเลขชุดสองตัวบนล่างได้แก่เจ็ด ห้า เจ็ด หก สาม หก สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองมาลุ้นกันหนึ่งธันวาคมคัดกันเน้นๆทุกคลิปเลยทีเดียว มาตามกันต่อครับจากเลขดังตามกระแสสถิติแปดงวดย้อนหลังเข้าเจ็ดงวดหลุดแค่หนึ่งงวดเท่านั้น เองนะครับเลขที่หลุดคืองวดล่าสุดนะครับมาตามกันต่อในงวดที่หนึ่งธันวาคมกับเลขดังตามกระแสที่ให้มาได้แก่เลขเด่นเลขเก้าเลขสองเลขสามและชุดเลขสองตัวบนล่างที่ให้มาได้แก่ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หกรอลุ้นกันต่อกับเลขดังตามกระแสงวดที่หนึ่งธันวาคมนี้ มาปิดท้ายคลิปกันกับแอดกัปตันสถิติย้อนหลังสามงวดเข้าแค่สองงวดและหลุดหนึ่งงวดนะครับเลขที่หลุดคืองวดล่าสุด นะครับมาตามกันต่อในงวดที่หนึ่งธันวาคมนี้สำหรับแอดกัปตันสิบหน่วยล่างชนศูนย์นะครับงวดนี้สำหรับชุดเลขสองตัวล่างได้แก่แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์มาลุ้นกันต่อสำหรับแอดกัปตันเป็นและอีกหนึ่งสำนักที่น่าติดตามครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ